เจริญพรญาติโยม ท่านผู้ที่มีความสนใจใฝ่ในธรรม ธรรมะการปฏิบัติ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรม เรื่องของธรรมะ เรื่องของการปฏิบัติ เรื่องของการเจริญวิปัสสนา โดยไม่ใช้คำหลักภาษาบาลีหรือว่าหลักการอะไรมากมาย อาจจะใช้ภาษาที่ชาวบ้านทั่วไปสามารถเข้าใจได้ คือขยายความจากความรู้ที่อาตมาได้เรียนรู้หรือว่าได้ศึกษาได้ทดลอง ได้ฝึกได้หัดปฏิบัติมานั่นเอง ก็วันนี้เรื่องที่อยากจะพูดเรื่องแรกก็คือเรื่องของความเข้าใจผิดถึงผลของการปฏิบัติธรรม อ่า เพราะมีหลายเรื่องหลายความเข้าใจในการปฏิบัติธรรม ว่าอะไรกันแน่คือจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรม อะไรกันแน่ที่เป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนา อ่า บางทีเราไปเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมนั้นก็ปฏิบัติเพื่อให้พบกับให้พบเจอกับสิ่งที่สะดวกสบาย ได้เจอกับความสุขความสบาย เมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตจะได้มีความสุขความสบาย หรือว่าเกิดลาภผลพูนทวี มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน หรือว่าบางครั้งก็อาจจะคิดว่ามาปฏิบัติธรรมแล้วจะไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่เป็นไข้ ไม่สบาย เออ ครอบครัวจะได้เจริญรุ่งเรืองบ้าง บางทีก็คิดว่าลูกเต้าเหล่าหลานจะเป็นคนดี หรือว่ามีหน้าที่อาชีพการงานดี หรือว่าบางครั้งก็บอกว่า เออ มาปฏิบัติธรรม เราจะได้ลูกหลานจะได้เป็นเด็กดีเรียนเก่ง เออ ครอบครัวจะได้มีความเจริญในหน้าที่การงานหรือว่าร่ำรวย เกิดลาภผลพูนทวี <laughs> ไปเข้าใจอย่างนี้ครับว่าการปฏิบัติธรรมนั้นจะทำให้ได้สิ่งเหล่านี้มา บางคนก็บอกว่าปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้เกิดในชาติหน้าภพหน้าที่ดีๆ พบเจอแต่โลก อันประสบแต่ความสุขความสะดวกความสบายเป็นเมืองแก้วเมืองสวรรค์เมืองที่ไม่มีความทุกข์ <laughs> เมืองที่ได้รับแต่ความสุขคือว่าไปเสวยสุขในโลกสวรรค์นั่นเองก็คิดว่าอย่างนั้น หรือว่าบางทีก็ไปคิดว่า อ่าเราเราปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยอืม เราจะได้ไป เกิดในดินแดนนิพพานที่อ่าเต็มไปด้วย สุขสมบัติเรียกว่าไม่มีทุกข์เลย ก็เป็นเรื่องสุขที่เราเข้าใจว่าเป็นสุขอย่างนั้น ทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็มีทั้งส่วนผิดและส่วนถูกหรือว่ามันอาจจะ ไม่ถูกเลยก็ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันไม่มีใครจะยืนยันได้ แม้พระพุทธเจ้าที่บางคนก็อ้างบาลีข้อนู้นข้อนี้ ก็ไม่เป็นไรเราก็แค่เรียนรู้ไว้แต่ว่าไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้จริงนั่นเอง แต่สิ่งที่อาตมาเข้าใจ สิ่งที่อาตมาเข้าใจก็คือการปฏิบัติธรรมก็คือการที่การที่มามีโอกาสได้ฝึกตนเอง ให้เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจธรรมะก็คือเข้าใจธรรมชาติความเป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไรนั่นเอง เข้าใจชีวิต รู้จักการดำเนินชีวิต ให้มีความสุข อ่าจะใช้คำว่าความสุขก็ไม่ถูกนักอีกเดี๋ยวผิดอีก ก็คือให้ไม่เป็นทุกข์ เออคำนี้น่าจะดีกว่า คือ ใช้ชีวิตอย่างไม่เป็นทุกข์ หรือบางคนจะเรียกว่าสุขในปัจจุบันก็ได้ เรื่องของ อนาคตเรื่องของชาติหน้าเรื่องของภพหน้านั้น เอาไว้ทีหลัง จะมีจริงไม่มีจริง จะเป็นจริงไม่เป็นจริง ก็ ไม่เป็นไร ถ้า เป็นจริงเราก็ได้ทำเหตุให้ไปสู่ สุคติหรือว่าทางที่ดีแล้ว ถ้าไม่เป็นจริง เราก็ได้รับ ผลในปัจจุบันแล้วคือ ไม่ทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นการ ปฏิบัติธรรม ในความเข้าใจของอาตมาคิดว่าการที่เราจะพ้นทุกข์ในชาตินี้นะครับ เราไม่ต้องไปคิดถึงชาติหน้าก็ได้หรือว่าถ้าคิดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้รู้ว่าการปฏิบัติการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานั้น จะได้รับผล ในชาตินี้เลย ก็คือผลก็คือ ความสิ้นทุกข์ เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมา มีในชีวิต ไม่ว่าอย่างการ เรียกว่าเสื่อมลาภเสื่อมยศ ถูกนินทา เป็นทุกข์แบบที่ชาวบ้าน หรือว่าคนทั่วไปเขาเรียกว่าเป็นทุกข์นั่นแหละครับ หรือว่าเราจะ เจ็บ เราจะป่วย เราจะแก่ เราจะตาย ก็ไม่เป็นทุกข์ อืม เราสามารถยอมรับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่มันเป็นจริงในชีวิตนี่แหละครับ การฝึกปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกตรงนี้แหละครับ ฝึกให้เข้าใจ ธรรมชาติ แล้วก็ยอมรับ ธรรมชาติให้ได้ว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ ไม่เป็นทุกข์ เพราะเห็นว่าความจริงมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อืม มันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันมีความเปลี่ยนแปลง แล้วมันไปเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเราเข้าใจ ซ้ำแล้วซ้ำอีก อืม กี่ครั้งกี่ครั้งประสบการณ์ที่เราได้สัมผัสรู้มา มันก็เป็นอย่างนี้ เราสัมผัสรู้ กับสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ว่ามันเป็นอย่างนี้ เมื่อเราสัมผัสรู้บ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เรียกว่า อ่า เรียกว่าเรา เราได้พบเจอกับสิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีความเปลี่ยนแปลงไป เราก็เข้าใจโลกตามความเป็นจริง เราก็จะเบื่อหน่ายคลายวาง แล้วก็อาจจะสิ้นทุกข์ได้ ถ้าเราฝึก อย่างถูกวิธี แล้วก็ มีเรียกว่ามีความสามารถ ในการปฏิบัตินั่นเอง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ จะ เป็นจริงขึ้นมาได้ ก็ด้วยการที่เรา ฝึกตนเองนั่นเอง อ่า การที่เรามีสติปัญญา สามารถมองเห็นตรงนี้ก็เรียกว่าเรามีบารมีเต็มแล้วครับ เราเข้าใจความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเกิดจากการฝึก พระพุทธองค์ พระอรหันต์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็เป็นเพียงผู้บอกทางให้เรา เป็นผู้ที่ชี้ทางเดินให้เรา บอกวิธีปฏิบัติให้เรา เอาหัวข้อธรรมต่างๆ มาอธิบายแยกแยะ ให้เรา เข้าใจแล้วก็ฝึกตนเอง เป็นผู้ชี้ทางออกบอกทางที่ถูกให้เรานั่นเอง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับ เจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละครับ ท่านก็มาเรียบเรียงเป็นคำพูดเพื่อสอน อนุพุทธะหรือว่าพระอรหันต์ที่เป็นลูกศิษย์ท่าน แล้วพระอรหันต์ หรือว่า สาวกของพระพุทธเจ้าก็ ยก พระพุทธ ยกเจ้าชายสิทธัตถะว่านี่แหละ คือคำสอนของ พระพุทธเจ้าคือเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานที่แท้จริง รู้ตื่นคือว่ามีสติ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร คือมีดวงตาเห็นธรรมนั้นคือเอง ดวงตาแห่งสติที่เห็นความจริง เห็นความจริงก็คือเห็นธรรมชาตินั่นเอง เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริง ตามหลักของไตรลักษณะนั่นเอง นั่นคือปัญญาสูงสุดในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์เป็นผู้ที่รู้คนแรก รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นเอง รู้ความจริงของธรรมชาติ ฉะนั้น สิ่งที่สาวก ของ พระพุทธองค์ เราก็ยกย่องเจ้าชายสิทธัตถะ ความรู้ของเจ้าชายสิทธัตถะว่านั่นแหละครับเป็นสภาวะธรรม แล้วก็ยกให้ เจ้าชายสิทธัตถะนั้นเป็น พระพุทธเจ้านั่นเอง คือว่ารู้ตื่นเบิกบานรู้ความจริงของธรรมชาติ เพราะมีดวงตาแห่งสติจึงรู้ความจริงของธรรมชาติ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำก็คือการ เจริญรอยตาม คือเจริญวิปัสสนานี่แหละครับ คำว่าเจริญก็คือการทำให้มากๆ วิปัสสนาก็คือการเห็นแจ้ง การทำให้มากๆก็คือทำบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก จน เบื่อหน่ายคลายวางหรือว่า เข้าใจความจริงแล้วก็ไม่เข้าไปเป็นทุกข์นั่นเอง ส่วนวิปัสสนาก็คือเห็นแจ้ง การที่ใครจะเห็นแจ้งได้ก็ต้อง มีดวงตา อืม ดวงตาก็คือดวงตาแห่งสติแบบที่เคยกล่าวไว้แล้วครับ ดวงตาแห่งสตินั่นแหละครับ จะทำให้เราเห็นแจ้ง เห็นแจ้งนั่นก็คือเห็นแจ้งธรรมชาติ ธรรมชาติของกายเราใจเราว่าเป็นอย่างนี้ เราจะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นแบบนี้แหละครับ มันไม่มีตัวตน หรือว่าเป็นใครเป็นสามารถเป็นเจ้าของได้ แล้วก็ไม่มีใครสามารถ จะบังคับบัญชาให้เป็นไปตามปรารถนาของตนได้เลย สิ่งต่างๆนั้นล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีความเปลี่ยนแปลงไปเสมอ นั่นเอง นั่นก็คือความจริงของธรรมชาติ ถ้าเราเจริญวิปัสสนา ถึงที่สุดเราจะเข้าใจความจริงตรงนั้น เราต้องทำบ่อยๆครับ การทำบ่อยๆก็คือการมีสติ เห็น ในที่นี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องเห็นเห็นใจใจเราเมื่อเกิด อารมณ์เกิดการกระทบ สิ่งต่างๆขึ้น อืม จะเป็นอายตนะภายในอายตนะภายนอกกระทบกับสิ่งต่างๆขึ้น แล้วเกิดอารมณ์อะไรขึ้น เกิดความรู้ความรู้สึกอะไรขึ้น ให้เราเรียนรู้มันไป เรียนรู้เราก็ เรียนรู้มันไปว่าความรู้สึกชอบใจไม่ชอบใจยินดียินร้าย ถ้าเราเห็นตรงนี้ได้ก็เรียกว่ามีจิต จิตเป็นผู้ดู จิตใจของเราจะเป็นผู้ดูแล้วก็เห็นอาการ ของ ความคิดว่าเมื่อเราได้ เมื่อเรามีการกระทบกับสิ่งต่างๆทั้งที่ชอบใจและไม่ชอบใจเนี่ย เรามีความรู้สึกอย่างไร ปฏิบัติง่ายๆอย่างนี้แหละครับเรียกว่าการเจริญ วิปัสสนาคือการ ทำบ่อยๆ แม้แต่กายก็อย่างนี้ บางครั้งเราเห็นกายนี้เจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวปวดท้องเนี่ย มันก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์เหมือนกันคือ เราก็ต้องแก้ไข รักษาดูแลเขาไปตามอาการแล้วในที่สุดมันก็อ่า เมื่อมันเกิดขึ้นได้มันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เช่นกันมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินั่นเอง เราจะเห็นว่าร่างกายนี้แม้ท้ายที่สุด มันก็ต้องเสื่อม สลายไป แสดงถึงความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงก็แสดงถึงความที่ไม่สามารถยึด เป็นตัวเป็นตนได้เพราะว่าถ้าเป็นตัวตนที่จริงแท้แน่นอนก็ย่อม เที่ยงแท้แน่นอนแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเสื่อม ฉะนั้นถ้าสิ่งใดไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ เราก็ควรเรียกว่าเป็นตัวทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนนั่นเอง วันนี้สิ่งที่อยากจะบอก ก็คือ เรา มีหน้าที่เป็นผู้เดินตามครับ ทำให้มาก มองเห็น สิ่งที่มันกระทบแล้วอารมณ์อะไรเราเกิดขึ้น เราจะ ต้องเรียกว่าผู้ดูผู้เห็นตรงนั้นเรียกว่าจิต จิตเรา จิตเราจะเป็นคน ดู เพราะจิตเป็นธาตุรู้คือเราจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เห็นว่ามันตั้งอยู่และเสื่อมไปในที่สุด ครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นเพียงผู้บอกทางเรา เราจะ ทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้เราจะสิ้นทุกข์ในชาตินี้ได้ก็ด้วยการปฏิบัติของตนเองครับ เอ่อไม่ใครก็ไม่สามารถปฏิบัติแทนเราได้หรอกครับพระพุทธองค์พระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ไม่สามารถ ที่จะ ปฏิบัติให้เราได้เพราะว่าปกติ เราชาวพุทธเนี่ยเป็นคนที่เป็น อ่าเป็นคนที่ชอบขอ ขอกับพระพุทธองค์ ขอกับพระอรหันต์ขอกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อ่า ทางทางที่ความจริงถ้าขอได้จริงพระพุทธเจ้าก็คงจะดลบันดาลให้ทุกคนมีความสุขทั่วถึงกันแหละครับ แต่ว่า พระพุทธเจ้าแบบที่เคยบอกไว้แล้วแล้วครับพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้แต่ว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็น เพียงผู้บอกทางให้เราเดิน ใครเดินตามก็จะได้รับผล อย่างที่พระพุทธองค์ประสงค์ ใครไม่เดินตามก็ไม่สามารถ ได้รับผลอย่างที่พระพุทธองค์ ประสงค์ ส่วนความเข้าใจผิดของพวกเราที่บอกว่าการปฏิบัติธรรมนี้จะทำให้เราเกิดในภพภูมิที่ ดีหรือไม่ดี อืมสิ่งต่างๆเราจะประสบกับความไม่เจ็บไม่ไข้หรือว่าเจอเกิดความอ่าได้ลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆนั้นเอง อ่านั่นเป็นความเข้าใจผิดครับ เพราะนั้นเป็นเป็นเรื่องของโลกครับ เราจะเป็นคนดีเราจะไม่ปฏิบัติธรรมมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละครับ มันอยู่ที่กรรมการกระทำของเรา ถ้าเราทำดีมากๆเราก็ ไปเกิดในภพภูมิที่ดีถ้าพูดถึงในตำราแต่ว่าไม่ใช่จุดมุ่งหมายสูงสุดครับ เราดูแลร่างกายเราดีเราก็ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เป็นโรคร้าย เรียกว่ามันยังมีเหตุปัจจัยอะไรที่มา รอบข้างอีกมากมายเยอะแยะ เช่น เราบอกว่าเราอยากรวยเราก็ต้อง นึกถึง การ ทำงานรู้จักเก็บใช้ชีวิตสมควรกับ ทรัพย์ที่หามาได้อย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้เราก็มีโอกาสรวยแล้วก็เราใช้ชีวิตให้สมควรกับ อาอาชีพของเรา เราจะไปฟุม มา เฟ้อจนเกินไปเราอย่าไปใช้จ่ายมากจนเกินตัวแล้วเราก็อย่าไปติดพวกอบายมุข เพราะว่าอบายมุขเป็นทางเสื่อม นี่แหละครับ ถ้าเรารวยเราต้องทำตรงนี้ครับ ไม่ใช่ว่าบอกว่าอยากจะรวยแล้วมาปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมไม่ ทำให้เรารวยได้หรอกครับ การปฏิบัติธรรมก็คือ การที่จะมาฝึก จิตใจให้เรายอมรับ ความจริง ให้เราเข้าใจความจริง ฝึกที่จะปล่อยวาง ฝึกที่จะเห็น ธรรมชาติตามความเป็นจริง ฝึกที่จะเห็นธรรมชาติว่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นอย่างนี้ เออ มันไม่มีชื่อ แม้แต่ชื่อมันยังไม่มีเลย มันมีแต่ความเป็นเช่นนั้นเอง อย่างนั้นเอง แบบนั้นเอง มันเป็นแบบนั้นของมันนั่นแหละครับ มันไม่มีชื่อ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ เรามาตั้งชื่อทีหลังว่า อ๋อ ตรงนี้คือมรรคผลนิพพาน ตรงนี้คือความทุกข์ ตรงนี้คือความสุข ตรงนี้คือความรวย ตรงนี้คือความจน ตรงนี้คือความดี ตรงนี้คือความชั่ว นั้นเรามาตั้งทีหลัง แต่ว่าสิ่งต่างๆของมัน ของโลก ของธรรมะก็เป็นแบบนั้นอย่างที่เขาเป็น อย่างที่เขาเป็นครับ ไม่ได้เป็นตามอำนาจ ของใคร ถ้าจะบอกว่าจะเป็นตามอำนาจก็อำนาจแห่งธรรมชาตินั่นเอง เจริญพรวันนี้ขอฝากธรรมะ ไว้ เพื่อจะได้เป็น เครื่องพิจารณาให้เรามองเห็นความจริงและเข้าใจพุทธศาสนา อย่างถูกต้องว่ามีจุด มุ่งหมายคือการสิ้นทุกข์ ทั้ง ชาตินี้และชาติหน้า ชาติหน้าถ้าไม่มีจริง ก็ไม่เป็นไร เราก็จะได้สิ้นทุกข์ในชาตินี้ด้วยกันทุกท่านทุกคน นี่ก็คือเราก็ต้องฝึกปฏิบัติครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ถ้าเห็นว่า ถูกใจก็กดไลค์ ถ้าเห็นว่า คลิปนี้ใช่ก็กดแชร์ เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณา อาจจะได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ หลวงตาสมชาย เกริกสุธีก็กด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหลวงตาเขาด้วยเจริญพร